สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันกับซ่องน้องมินนี่ยามเช้าๆ พี่น้อง ยังมืดสุมละเอาอยู่ เห็นน้องแคทแชทมาว่าเก็บจิหล่อเด้อว่าซั่น ป้า พี่น้อง น้ำออกแก่ง ฝนตกเบิดมื้อ สองมื้อสองคืน น้ำท่วมนาพุ้น พาพี่น้องไปเบิ่ง โอ้ บ่อยากเปียกเด้เนาะ ต้นตะกบเจ๊ดำถล่มพี่น้อง มันอันนะ มันบวม ฝนตกอยู่เบิดมื้อเบิดคืน สองมื้อสองคืนเนาะ ต้นไม้ถล่มเลย บ่อยากเปียกเด้สู ฮะ ใช้จ้องนะ ใช้ ต้นไม้ ต้นตะกบเพิ่นถล่มเลย น้ำหนองเจ๊ดำพี่น้อง จนสิเต็ม บ่คือเสียงนกเหรอ ปลาบ่อน สะดุ้งมีบ่เนาะบาดนี้ สงสัยสิได้ลบมือเอาสะดุ้งอีกอยู่พี่น้อง เนาะ ตกอยู่สองมื้อสองคืน มื้อนี้ก็สิเบิดมื้ออีกนี่นะ โพดโพ คันได้ตกแล้วก็ไปไสก็บ่ได้ หนทางน่ะก็บืนไป ทางเปื้อน พ่อน้องนินน่ะถือของมา สิไปใส่จิหล่อ โอ้ย เฮาไปนำบ่ได้ดอก มันหนาว น้ำสงสัยกำลังมา แล้วมีหลายอันบ่ เนาะ บ่ได้ถือโทรศัพท์ตั้งโตลงมา
ของเนี่ยนะ วางโทรศัพท์ไปทางนี้
แน่เต้า คืออีก
สบายดีพี่น้อง เก็บจิหล่อพี่น้อง เก็บจิหล่อ
ได้เสียนหุ่ง ข่อยนี่อยากตึกสะดุ้ง
หมอไฟไปก่อนแล้ว เจ้าสิมาได้ดี
ได้ ได้ ส่ำนี้นะ อันน่ะ น้ำ ลมก็ลมบ่แฮง
ไปพี่น้องไป
ลุย
ลุย นี่จะไปทางไหน แกล้งเอาไปนี่
น้องเผือกได้ลงเมือแล้ว น้องเผือกนะ
เมือแล้วเผือกนะ ปลาน้ำทะเลพี่น้องเอ้ย
หึ หยังเกาะ
ไปครับ เมือแล้ว
ความน้ำมันบ่ทันมาเนาะ มันบ่ทันมาเขาว่า สิเมือเอาสะดุ้ง <laughs> อิหยังนั่นน่ะ เอานะแม่ <laughs> ข่อยก็ได้ว่าอีหยัง เดียวเห็นแต่หัว บ่เป็นหยังดอก ลอยน้ำเป็น <laughs> ผู้ ม.1 นะ <laughs> หม่องใดก็คุ้มนะ
ปล่อยซ้ำๆ มา
ข้อยว่ามันบ่ทันขึ้น มันบ่ทันขึ้น น้ำมันก็มา อีสันว่า แม่นบ่เฮ้ย มันลงบ่เนี่ย
ไม่ เขาดอนนะเจ้า ไข่พวกนี้ไข่ เรือเลาะลงอยู่
สุดยอดสิขวมน้ำ
นี่เขาดอนนี่ ได้หรือบ่ได้ก็ได้เนาะ
มื้ออื่นน้ำบกมาขุด โอ้ย พี่น้องเอ้ย น้ำบกนะมาขุด จำสิได้
เรื่องน้ำท่วมเขาบ่ได้
บ่ได้ขึ้นมาปานนี้นะ
ไอ้สร้างแล่นเลาะอยู่ นอนกำลังคัก พ่อน้องมินมาปลุก
ได้แล้วพี่น้อง ตั๊กแตน เอาให้เบิด ตั๊กแตน จิหล่อเนาะ เอาให้เบิด ขายก็ไม่ได้ ไป โอ้ย
หวยอันน่ะ หวย
ไป ลาม
เอาเข้าป่าโลด
นี่ละ มันขึ้นมาหมอนี่นะ โอ้ย
ทางในป่าสิเป็นห้วย ในป่าเข้าไป
นำมาเด้อ นำมาเด้อ
บรรยากาศแบบนี้ ซดแกงหน่อไม้พี่น้อง ลงข้าวบ่นั่นน่ะ เอาแล้ว
เห็นหุ่งพี่น้อง
คาสลาม
คาสลาม คาสลาม
พ่อน้องมินลงข้าว ปีกายนะ ไปเก็บจิหล่อน่ะ ไปลอยข้าวเขาแล้วก็เฮ็ดกะตีลอยน้ำ <laughs> ใส่หัว แสบขนาดพี่น้อง
แท้น่ะลงข้าวเขาอะ
แท้น่ะลงข้าวเขาแล้วเฮ็ดกะตีลอย
โอ้ย ไม่แก้แล้ว
ตุ่มให้หมดเลยเนาะ
โอ้ย หลายขนาดเลยเฮ้ย อยู่นาการนะ โทรไปสั่งเสี่ยวก่อน
น่าจะนุกว่า
โอ้ย เฮ้ย หนึ่งตัวพี่น้อง หนึ่งตัว ใส่มุมอยู่พี่น้อง ได้แล้ว ได้แล้ว เข้ามาพี่ ไอ้ เข้ามาในพี่
หวยอันนี้
ดอกเห็ดเลย สำหรับ
หมอสร้างอยากมาเลาะอยู่ โอ้ย คันจ้องกับปีน พู้น เจ้าเลาะอยู่ลุ่ม จักเพิ่นอยู่หยัง สงสัยมันถอนกกข้าวไปพี่น้อง เห็นปิวแผ่แวมแผ่แวม พ่อน้องมินได้จักโตเลยเด้ เห็นบ่ มันอัน บรรยากาศมันมืด มันก็เลยบ่เห็น ตั๊กแตน ได้จักโตแหละ ทั้งเบิด โอ้ย ตื่นมา มันจับบ่อนแปนก็เลยเห็น
จับบ่อนแปนก็เลยเห็น ถ้าบ่อนฮกเนี่ยก็บ่เห็นจังดอก มืด เอ้า จับได้มาใส่ แตงโม สองโตต่อบาท เขียดต่อบาท 250
ลาเมือเลยพี่น้องบัดนี้ มาหาเอาสะดุ้งก่อน ทุกคนสิไปต่อ
ไปต่อพี่น้องเอ้ย ได้บ่ทันหลาย บ่ทันพอขัวซ้ำนี่ มัน 10 โตแล้ว ใส่ฮอด ฮอดอยู่บ่ กระแจกกระจายกันเนาะ
มาโต
ปาดเด้อลูกพี่
ลูกพี่ลงมาเลย ลาเลยพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดี
สบายดี
ลุงน้อยลงมาแล้ว วังกั้งจ้อง